และภูซางซิตี้ กรุ๊ป C StarPower by ThaweeSC และดอยงาม กรุ๊ป B BM Academy และกาแล็กซี่จูเนียร์ กรุ๊ป D สนามฟุตบอลหญ้าเทียมกิตติคุณดอยหลวงอะคาเดมี่ และรอผลหวานเจี๊ยบ พบกับเชียงแสนแสนภูบีนะครับ
เบาไปหน่อย เรียบร้อย อุ้ย
เอาประกาศครับ มิตซู ข ไข่ ก ไก่ 9856 นะครับ มิตซู ข ไข่ ก ไก่ 9856 นะครับ ขออนุญาตย้ายรถด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขอแค่ตัวแทนนะครับ เด็กๆ ที่อย่ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวพื้นที่จะไม่พอเนาะ เอาตัวแทนมาแค่คนหรือสองคนพอลูกนะครับ เอาตัวแทนคนสองคนแต่อยู่รอบนอกโซนนู้นนะฮะ มาเยอะเดี๋ยวไม่มีที่อยู่ลูก ดูได้แต่ต้องอยู่ข้างนอกเนาะ เพราะว่าที่จับฉลากทีมที่เข้ารอบประกบคู่แค่นั้นเอง ยังไงลูกได้เตะแน่นอน เข้ารอบไปแล้วนะครับ จะเจอกับทีมไหนแค่นั้นเองนะครับ เอาละฮะ สนาม 2 เสร็จเรียบร้อย ใครเป็นผู้ชนะ
ไปก็ลากไป ลากไป ยิงเลย ยิงได้ยิง นั่นแหละ เออ หมดเวลา